จบแค่เพียงมสามก็พอ
น้องเจนทำกับข้าวน้องเจนจะไม่ใช่สายทำข้าวนะน้องเจนสายดูแลผมนะ
เอาไทยบ้าน
เป็นสไตล์แบบถ้าเป็นผู้หญิงก็
กลับมาจากเกณฑ์ทหาร
ก็แบบดูแลแฟนดีนะอะไรแบบเนี้ย
แฟน
ทำทุกอย่างจะเป็นข้าว
เออทำเป็นทุกอย่างยกเว้นทำกับแบบไม่ถึงทำทุกอย่างแต่ไม่อยากทำไม่ค่อยแบบทำทำกับข้าวเพราะว่า ไม่มันสไตล์เขาอะแต่เขาดูแลแบบเป็นสไตล์ที่ดูแล take care แฟนอะไรแบบเนี้ย
อยากบอกว่าฉันรักเธอ อยากให้เราได้รักกัน ติดอยู่ตรงที่ฉันไม่มีการศึกษา
ดีดูแลดี คุ้ม
อยากบอกเธอให้
คุณได้มาจากไหนคะเนี่ยคุ้มค่าขนาดนั้นเหรอคะ
อืม ได้คุ้มค่า
เออ
ใจฉันคง
คุ้ม
ของดี
เฮ้ย ทำทุกอย่างได้ภายในหนึ่งคนนะ
เลิฟเลย
เฮ้ย